Yearly pass.
Yeah.
Okay.
How much is a yearly pass?
75. Well, are you over 65?
Yes, I am. Well over.
ถึงเลยจ้า White Tank แต่เราจะไป จุดที่เราจะไปคือชื่อว่า Canyon, but we not gonna hike this area, right?
Keep going.
เอาชมวิวขึ้นไปเรื่อยๆจ้ะทุกคน ชมวิวขึ้นไปเรื่อยๆอุ้ย
Yeah, coyote.
Is that coyote? What? หมาป่าหมาป่าหมาป่า นี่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 เจอแล้วหมาป่า <laughs> Look at that. โอ้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะไป hiking กันอีกที่หนึ่งนะ เราจะไป White Tank ชื่อมันชื่อว่า White Tank นะ เป็นบริเวณ Is that right? White Tank?
White tanks.
มันจะมีที่ hiking เยอะแยะหลายจุดมาก แต่ว่าระหว่างสองข้างทางไปนี่เห็นไหมทุกคนมันจะมีสีเขียวประปรายเลยนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกโซนหนึ่งน่าจะเป็นโซนที่มีน้ำเยอะหน่อยนะ เพราะว่าเห็นเขาปลูกพืชพันธุ์อะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> คือไม่แน่ใจว่าเป็นพันธุ์พืชอะไรนะ ถ้าทุกคนอยากรู้ก็เข้าไป search ดูใน Google เอาแล้วกันนะ ก็อุ้ยเห็นไหมนู่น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 ตรงโน้น What is that? Do you know, Bob?
I don't know. I think it's flowers.
เอ้ยมันปลูก ใช่ มันเป็นดอกสีแดงอ่ะทุกคนเห็น ไหม
Yeah, I think they're growing flowers here.
Look like the roses. เหมือนดอกกุหลาบเลยทุกคน เหมือนดอกกุหลาบ อู้เดี๋ยวยกกล้องขึ้นสูงๆหน่อย
Yeah, it's a flower farm.
นี่ Yeah. โซนนี้จะมีทั้งดอกไม้แล้วก็มีทั้งพืชผัก ที่เขาปลูกกันเป็นฟาร์มใหญ่เลยนะทุกคนนะ This way is interesting. ตรงนี้จะเป็นหมู่บ้านจัดสรรนะคะทุกคน เห็นไหมน่าอยู่ไหม อยากมาอยู่กันไหม <laughs> นี่เห็นไหม Are we looking for a house around here?
Fine with me.
<laughs> บ๊อบอยากย้ายมาอยู่ บ๊อบอยากย้ายมาอยู่ หมู่บ้านจัดสรรเยอะมากทุกคนแถวนี้ เนี่ยเห็นไหม เป็นทางยาวไปเลย อันนี้คือทางไป White Tank นะ ก็คือมันก็จะขึ้นเขาไปเรื่อยๆระยะทาง แต่ระหว่างทาง มันมีหมู่บ้านจัดสรรที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่เยอะมากโซนนี้ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงบนเขาแล้วนะทุกคนนะ จะขับรถ ชมวิวไปเรื่อยๆจ้ะ ที่นี่จะมีต้นตะบองเพชรเยอะมาก สังเกตว่าสองข้างทางจะขึ้นอยู่ทั่วเลย สวยเนาะ สวยไหมบ๊อบ
สวย
สวย ถึงเลยจ้ะทุกคน ขออนุญาตใส่แว่นนะท่านผู้ชม เพราะว่าแดดร้อนมาก นี่ขนาดใส่แว่นนะ จริงๆอยากได้หมวกปีกใหญ่ๆนะเพราะว่าแดดมัน จัดมากอะนะ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัว เพื่อที่จะเริ่มไฮกิ้งกันตรงนี้เนาะ นี่ตรงนี้ก็ก่อนที่เราจะขึ้นไปนะ มันก็จะมีห้องน้ำห้องท่าให้เราด้วยนะตรงนี้นะ เดี๋ยวให้ดูว่ามีห้องน้ำห้องท่าอยู่ตรงนี้ด้วย นี่เขาทำห้องน้ำไว้ให้อย่างดีเลยนะทุกคนนะ ก่อนที่เราจะขึ้นไปเราก็แวะเข้าห้องน้ำห้องท่ากันก่อน ตอนนี้เราก็เริ่มเดินกันตรงจุดนี้เลยนะทุกคนนะ What?
There's another animal here called a collared peccary.
What is that?
They also call them javelina. They look like a small pig, but they're actually more,
Pig. หมูหมูหมู
yeah, they look like a moo, <laughs>
หมู
but actually they're more related to rabbits.
โอ้ว้าว
But they're big and a little dangerous.
ก็หวังว่าคงจะไม่เจอนะหมูป่าที่นี่ <laughs> ใช่ใช่เห็นบ๊อบบอกว่ามันอันตรายด้วยนะโอ้ยนี่นี่นี่เดี๋ยวให้ทุกคนดูตรงนี้ ทุกคนดูตรงนี้โอ้ยเจอแล้วน่ารักตุ้มมุบติ๊บมิบเลย นี่เจอแปลกๆ จริงๆก็ไม่แปลกละ มาเดิน 2-3 วันละก็เห็นตลอด แต่ก็อยากจะให้ทุกคนได้เห็นอีกเนาะ ไปกันต่อ อ้าวเจอเนินแรก เบาๆก่อนเนินแรกขึ้นเบาๆ เนี่ยแต่ที่แน่ๆที่นี่เมื่อกี้มา เจอหมาป่าที่แบบ นี่แหละคือจุดไคลแม็กซ์ของวันนี้จ้ะทุกคน ได้เห็นหมาป่าเนาะ แต่ไม่เจอกวางนะ Do they have deer over here around here, Bob?
I think so.
They do?
Yeah, I think they do, but not the kind of deer we have. We have white-tailed deer. They have mule deer.
Yeah.
Mule deer have very big ears.
แต่ก็ยังไม่เจอนะ ยังไม่เจอกวางนะ แต่ที่นิวยอร์กเรากวางจะเยอะมากเนาะ ก็ตอนที่ไป阿拉斯ก้าก็จะลุ้นว่าจะได้เจอตัวมูสไหม มาเที่ยวที่นี่ก็ ไม่ค่อยได้เจอสัตว์เท่าไหร่ ส่วนมากที่ไฮมันก็จะมี แต่กระลงกระรอกอะไรตัวเล็กๆ ส่วนมากอะนะ ตรงนี้มันก็สวยไปอีกแบบนะทุกคน ทางมันก็เรียบๆ ไม่สมบุกสมบันเท่าไหร่ เนี่ยเราก็เดินไปเราก็จะเห็นต้นตะบองเพชร ไปเรื่อยๆ ก็ดูไป เพลินๆน่ะเนาะ เนี่ยตรงด้านหลังก็จะเป็นเนี่ยภูเขาสูง ตรงด้านหลังก็เป็นวิวสวยๆ เราก็หยุดถ่ายรูปได้นะ มาดูฝั่งนี้เห็นไหม นี่ตรงเนี้ยเนี่ยสามารถยืนถ่ายรูปตรงนี้ได้วิวสวยเลยบ๊อบ I want to take a picture this area see เนี่ยตรงนี้มุมนี้สวยเดี๋ยวจะถ่ายรูปไปก่อน นี่ต้นตะบองเพชรพันธุ์นี้นะ Bob can you tell people again how dangerous with this cactus
Yes.
this kind เนี่ยกลุ่มนี้ทั้งกลุ่มเลยนะทุกคน บ๊อบบอกว่าห้ามให้มันโดนตัวเรานะ อันตรายมาก Can you tell how dangerous it is?
Yes. This is called a jumping cholla, and it's very dangerous because if you were to touch it, it would come off the plant and stick to your skin. And then if you try to take it off, and then it's going to get needles in your fingers. So it's very <laughs> terrible, very, very painful.
ถ้ามันมาโดนที่แขนเรานะ โดนที่ผิวเรา มันจะเอาออกยากมาก แล้วก็ อันตรายด้วยนะ แต่มันสวยนะเนาะ เนี่ยเห็นไหมมันสวยอะทุกคน น่ารักอะ เอาแกตัดมาละ นี่ไง นี่ไง นี่
This will be stuck to you if you touch that plant.
ว้าว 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 ก็คือถ้ามันติดที่เนื้อเรานะ มันก็จะเอาออกยากมาก แล้วก็สามารถได้เลือดเลยล่ะ แต่มันสวยน่ารักจริงๆ เห็นไหมสวยจริงๆเนาะ ทุกคนเดินไปเรื่อยๆจ้ะ เห็นไหม ดูกันเอาเองจ้ะ ดูกันเอาเองว่าสวยขนาดไหนนะ เยอะมาก เยอะมาก แต่ที่นี่จะเป็นพันธุ์ที่แบบว่าเป็นพันธุ์แบบนี้เยอะเนาะ เนี่ยเป็นพันธุ์แบบนี้จะเยอะ แต่ต้องระวังนะ อย่าให้มาโดนผิวของเรา อ้าว enjoy จ้ะทุกคน enjoy hiking ไปด้วยกัน แล้วก็ชมวิวสวยๆไปเรื่อยๆจ้า อ้าว มีเก้าอี้ให้พักตรงนี้ด้วย นี่มีเก้าอี้ด้วย Bob you want to sit <laughs> take a break
I don't need it.
Yesterday I needed a walk.
นี่เขามีเก้าอี้ให้เป็นจุดพักนะ แล้วก็ถ้าเมื่อยก็นั่งพักได้ แล้วก็เดินไปต่อนะ แล้วก็ ห้องน้ำที่นี่ก็ไม่ต้องพูดถึงนะทุกคน วิ่งเข้าป่าไปแล้วกันนะ เพราะมีพุ่มไม้ที่สูงอยู่บ้างที่จะบังได้ <laughs> นี่สวยจ้ะ ตรงนี้สวยจ้ะ จุดนี้ทุกคน แพลนไป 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 ไปต่อเลย ต่อเลยจ้ะ ต่อเลย โอเค moving ต่อ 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 เดี๋ยวมีที่สวยๆให้อีกเยอะเลย ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ภูเขาของแอริโซนานะทุกคน
Behind you.
ภูเขาของแอริโซนานะทุกคนจะแตกต่างจาก รัฐอื่นก็ตรงที่ว่ามันจะแห้งแล้งมากเลยนะ มันเลยมีต้นตะบองเพชรขึ้นเต็มไปหมดนะทุกคนนะ เพราะว่าน้ำมันไม่ค่อยเยอะ เป็นรัฐที่แบบแห้งแล้งมาก นี่บางคนก็ปั่นจักรยานมานะ นู่นเห็นไกลๆไปไหนละ อีตานั่นไปไหนละ ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวอีกที่หนึ่งนะทุกคนนะ สวยสวย ซูมดูใกล้ๆนี่เห็นไหมเห็นวิวไกลๆ เรามาถึงจุดนี้กันแล้วทุกคน นี่เดี๋ยวจะนั่งตรงเก้าอี้ตรงนี้นั่งพักกันก่อนที่จะเดินกลับ เพราะว่า ถ้าไปต่อก็ไปได้นะทุกคนเนี่ย มันถ้าเดินไปต่อนะเห็นไหม มันจะเป็นวงกลมเลยนะ แล้วก็คือเดินอ้อมไป แต่ว่า จะไกลมากประมาณ5ไมล์นะรวมทั้งหมด แต่วันนี้เราจะไม่เดินถึง5ไมล์นะ เพราะว่า เก็บแรงไว้ เก็บแรงไว้ แต่ดูด้านหลังทุกคน นี่เห็นไหม เห็นวิวด้านหลังไหม ตรงนี้เดี๋ยวเราจะนั่งพักกันตรงนี้ ดูวิวไปพักผ่อนไปดื่มน้ำดื่มท่าเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะเดินกลับ ตรงนี้มันมีจุด ให้เราเดินขึ้นไปถ่ายรูปได้นะตรงนี้ แต่ต้องระวังนะทุกคนนะ คือ ไฮกิ้งที่นี่ระวังอยู่อย่างเดียวก็คือต้องระวังงู อ้าว นี่สามารถเห็นวิวเป็นมุมกว้างจ้า ดูไปดูไป แพลนไปแพลนไป นี่เป็นต้นตะบองเพชรทั้งหมดเลยนะทุกคนด้านหน้า เดี๋ยวซูมดูใกล้ๆสิ เห็นไหม เต็มไปหมดเลยจ้า เอาละเดี๋ยวเราจะขอ ปิดคลิปตรงนี้แล้วกันนะ แล้วเราก็จะ นั่งพักกันสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยเดินกลับกัน สำหรับวันนี้ก็ขอปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันนะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะสำหรับคลิปวันนี้ ก็อย่าลืมค่ะเหมือนเดิม ถ้าชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็สำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดู ดูแล้วถ้าชอบก็กด Subscribe ให้ขวัญด้วยนะคะ จะได้ตามกันไปยาวๆค่ะ เดี๋ยวจะพาเที่ยวทุกวันเลยนะคะ ตลอดระยะเวลาที่อยู่ที่นี่ เอาละค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ เจอกันคลิปสำหรับพรุ่งนี้ต่อจ้ะ นะ วันนี้ก็ไปก่อนละจ้า บ๊ายบาย